ไฟสวยเห็นไหมเนี่ย
ตอนนั้นก็เดินมาเจาะ
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามหลวงวัดพระแก้วครับโอ้ชมความสวยงามตอนกลางคืนของวัดพระแก้วครับโอ้โหประดับประดาไฟสวยงามมากตอนนี้ อือหือ เย็นสบายครับขวาซ้ายมือจะเป็นศาลหลักเมืองขวามือจะเป็น วัดพระแก้ว อุ้ยสวยงามมากเลยครับดูครับเจดีย์ เจดีย์มีกี่ยอดเขาตังนับดิ ที่สวยๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ข้างซ้ายมือก็จะเป็น กระทรวงกลาโหม สวยงามประดับประดาไฟสวยงามมาก นี่นี่เขาตังที่ที่ตอนนายหลวงออกมายืนนี่เขาตัง นี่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 ตรงนี้นี่นี่เห็นไหมเนี่ย ขวามือก็จะเป็นพระบรมมหาราชวัง นี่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 ตรงนี้นี่เห็นไหมเนี่ยจะมียื่นออกมานี่เห็นไหมในหลวงออกมายืนตรงนี้แหละแล้วก็ประชาชนก็อยู่ซ้ายมือ ตรงนี้เลยมาจาก พระราชวัง พบปะประชาชน มาครับจะพาไปดู วิววัดอรุณตอนกลางคืนเปิดไฟสวยงาม โอ้มุมนี้สวย ถึงแล้วตอนนี้ไม่มีคนแล้ว ช่วงนี้คนเริ่มน้อยแล้วครับประมาณหลังทุ่มหนึ่งถ้ามาแนะนำมา นี่ สวยไหมครับสวยไหมครับวัดอรุณของเราตอนคืนบรรยากาศ แม่น้ำเจ้าพระยาอย่างค่ำคืน เอาความสวยงามของกลางคืนถนนลาดดำเนินมาฝากครับตอนนี้เขากำลังประดับไฟ สวยงามสองข้างทาง ตรงนี้เราตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ประดับประดาไฟ แล้ววันที่ยี่สิบแปดเดือนหน้าก็เป็นวันเกิดในหลวง สองข้างทางประดับด้วยไฟสวยงามถนนราชดำเนิน โอ้ถ้าไปถ้าไปอันนี้เปิดไฟนำหนางามเลย แต่ว่าวันนั้นน่าสิเปิดตอนนี้เปิดแต่ต้นไม้ เปิดแต่ไฟในต้นไม้โอ้อย่างสวยโอ้ไม่ได้มาดูนานแล้ว แต่ก่อนสวยกว่านี้อีกนะแต่ก่อนนะเขาจะเปิดไฟแต่ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดเต็มเต็มระบบ ถ้าเต็มระบบนะอาคารพวกอาคารสำนักงานราชการนี่เขาจะเปิดเต็มระบบ
สบายใจเลยนะคะ อยู่บนรถ เย็นสบายไหมคะ อ่าจะหลับแล้วง่วงแล้วง่วงแล้วจะนอนแล้ว นอนอยู่บนหลังคารถสบายใจเลยนะ มาไปด้วยไหม